ไลฟ์นะคะ
มันเคยเป็น
โอเคค่ะ มาไลฟ์ อี เอฟ เอ็ม นะคะ เดี๋ยวรอชมแล้วกันว่าจะเป็นยังไง ใช่แล้ว
โอ้ยสวัสดีค่ะ
แอบไลฟ์ค่ะ
นางติดนางเป็นสาวโซเชียลใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เลย นาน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 ๆทำเอางี้ออกเอาพี่นั่งนี่ออกนั่งนี้นั่งนี้นั่งไหนดีไอ้กวางนั่งไหนแล้วกัน
แล้วอย่างนี้
ตัวสูง
คอนเซ็ปต์เขาคอนเซ็ปต์เขียวกัน
บังเอิญ
เออ
บังเอิญมากๆค่ะ
ตัวอย่างน่าดูนะ
จริงละครเราใช่ไหม
อย่าใช้คำว่าเราเลยพี่ละครพี่และมีหนูดีกว่า ละครเรา
ไม่ได้เข้าฉากด้วยกันเลย
เนาะน่าเข้าวันสุดท้ายไง
เออจริง
เลี้ยงปิดกล้องไง
อ๋อ
หาที่วางหาที่วาง
เรารู้แล้วเราฝากพี่เก๋นั่นเอง
เออพี่เก๋ถ่ายให้หน่อยนี่ค่ะพี่เก๋
พี่บอกอ๋อพี่ทำบ่อยแล้ว ยิบดูเผ็ดมากเลยอ่ะในตัวอย่าง
ใช่
ดูแบบ
กลัวฉากกัดสตรอเบอรี่มีแต่คนส่งมา
กวางก็ดู
รู้แต่ละมีกินสตรอเบอรี่ว่ะ
อุ้ยเธอมันเลิศจริงบทเรื่องนี้เขาแรงอยู่
โดยเฉพาะของตูมใช่ไหม
ของมะตูมจะแบบตลกเข้ากับกวางแล้วกวางจะแบบไม่มีสมาธิ
ใช่
หลายเทคมาก กวางจะเล่นไม่ได้กวางจะขำตลอดเราก็จะรู้สึกแบบกวางกูดี
สติแตกอะไรที่มาตูม
จริงเขาต้องไม่ถูกกันใช่ไหม
กับกวางไม่ถูก
ใช่ไหมเพราะว่าอยู่กับจียอน
ใช่แต่ตลกเนาะแต่เราจะวีนเตยมากกว่าไออีคนไอไอหอมไอหอมไอฟางมากกว่า คิดถึงเลยอ่ะคิดถึงบรรยากาศ
จริงเหรออย่ากัดลิ้น
อ๋อยคิดถึงปิด
สาบาน
เดี๋ยวจะได้เจอกันเพราะเขามีถ่ายเพิ่มอยู่เรื่อย
ไม่มี มีทำไม
โดนนี่โดน
ๆมี
หลังจาก
ทุกวันนี้เขายังถ่ายอยู่เลย จริง
อยากเจอบ้างเลย
ไม่ไม่ไม่
ไหนบอกว่าคิดถึงไง
ปิดตัว ปิดตัวไปแล้ว
ด้วยอ่ะดีนะถ่ายเพิ่มเผื่อจะเพิ่มตอนแล้วก็เพิ่มค่าตัวด้วย ไม่นะ
เอ็กแซกไม่ใกล้
เขาไลฟ์อยู่นะทุกคนได้ยิน
อยากเจอพี่ตูนมากคิดถึงพี่ตูนจริง
ๆ ไม่ทันแล้ว
ตื่นบอดี้สแลมมาเหรอคะ
ใครอ่ะหน้าใสจังเลย
น้องปอนเด็กใหม่ที่ช่อง เล่นเป็นพี่พี่พี่อ๋องเอาไปเลี้ยง ให้เงินเดือนละแสน
ในเรื่อง
เล่นแต่
ในเรื่อง
ชีวิตจริง
ให้เงินเดือนละแสนเลยเหรอ
ใช่
ดูสวยแล้วดูสวยแล้วรวยมาก
พี่อ๋องเป็นเหมือนแบบทำในการวงการบันเทิงนี่แหละ
แม่ช่างทำผม
ช่างผมวางได้เงินเยอะ
มีชื่อเราด้วยดิ
เปรู
เอาละฮะกลับมากับแฉแต่เช้านะคะ ตอนนี้เราอยู่กับเรานักแสดงเรื่องเสน่หาข้ามเส้นกันแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุยตายอ่ะเราก็รู้อยู่ตรงเนี้ยหน้าปัดวิทยุได้รู้ว่าใครเป็นใคร แต่ว่าคุณผู้ฟังอาจจะยังไม่รู้ให้แนะนำตัวทีละคนเลยค่ะ
ค่ะ Beenamthip ค่ะ
ค่ะกวางดารินค่ะ
ค่ะยิปซี่คิรติค่ะ
มาตุ้มเตชินค่ะ
อะไรนะคะ
อ้าวนักแส
ดงไงหนูไปนั่งฝั่งหนูสิเดี๋ยวพี่สัมภาษณ์ พี่ได้สัมภาษณ์หนูด้วย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวไม่ได้เงิน
เอาหรออ่ะถามก่อนเลยค่ะแหมเรื่องราวเรื่องนี้เสน่หาข้ามเส้นเนี่ยตอนแรกนึกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเส้นก๋วยเตี๋ยวตอนแรก
ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่จริงเออมันมีคำว่าเส้นไง
เออ
เราก็รู้สึกว่าพอดูตัวอย่างมันดูเผ็ดร้อนจังเลยอะค่ะ
อืม
พี่บีหามันเป็นแนวไหนคะ
เป็นแนวรักอะค่ะคู่ชีวิตที่แบบของบีเนี่ยก็คือคบกันมานาน
อ่าฮะ
แต่งงานมีลูกแล้ว
ค่ะ
แล้วก็สามีเนี่ยบ้างานมาก
โอ้โห
ไม่มีเวลาให้
ไม่มีเวลาให้เราเลย
ทำให้เราต้องไปหาทางออก
นั่นไง
อ่า
เผ็ดๆนะ
อืม
เรื่องนี้เราก็เลยแบบว่ากินเด็กอะ
หาทางออก
กินเด็กจริงนางกินกับเอกเนี่ยเดอะสตาร์
แซ่บเวอร์
นี่ดูตัวอย่างแล้วมีแบบฉากแบบเห็นเนื้อหนังมังสางผู้ชายดีๆเนาะ
ใช่
เอ
โดยเฉพาะตอนถอดเสื้อแล้วมีซิกแพคจริงๆอะไร
อ เออ
อืม
พี่บีดูพริมมากเวลาเล่า
พี่ดู
ดูเล่าแล้ว inner อะดูเล่าแล้ว inner เนาะ
ในเรื่องมันต้องรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
เขาปิดกล้องมานานแล้วพี่ยังดูอินมาถึงวันนี้เลยนะ
ถ้าทีมงานบอกว่ามีถ่ายถ่ายไปเพิ่มเรื่อย
เอาไปถ่ายเพิ่มเรื่อยๆ
ยกเว้นหนูคนเดียวที่ไม่ได้ถ่ายเรื่อยๆค่ะ
เสียดายมากอากวางค่ะ
ค่ะ ก็เล่นเอ่อรับบทเป็นขวัญข้าวนะคะ ขวัญข้าวก็จะเป็นแบบผู้หญิงเก่งเป็นไอดอลเมียหลวงทั่วประเทศเพราะว่าเป็นพิธีกรชื่อดัง แล้วก็เป็นทำรายการแบบจับผิดผู้ชายมีชู้ จับผิดผู้ชายมีกิ๊กอะไรเงี้ย
แต่ว่าเราก็คือมีแฟนแล้วในเรื่องสามี
มีแฟนในเรื่องแล้วแฟนใช่แฟนก็เจ้าชู้มาก
เออเราก็เลยมาทำเรื่องราวเกี่ยวกับการจับ
ใช่
พิรุธของผู้ชายที่เจ้าชู้
ก็คือเหมือนเหมือนเหมือนต่อหน้าสื่อต่อหน้าแบบคนดูเขาก็จะเข้าใจว่าเราเป็นผู้หญิงแบบ strong ทันผู้ชายแต่เรื่องจริงชีวิตจริงคือก็ไม่ทันอ่ะ
อ๋อแต่แอบว่าเราทาน
ใช่คือปวดหัวมากชีวิตจริงคือปวดหัวน้ำตาแตกแบบแฟนไม่ไม่หยุดสักทีจับได้เดี๋ยวก็ไปมีกิ๊ก
ซึ่งมันว่าอย่างเงี้ยมีเยอะในสังคมไทยอ่ะ
เออ
ข้างหน้าหน้าหน้าจอ strong strong strong
แล้วก็จะบอกคนอื่นตลอดเวลาว่า
แล้วหลังก็ตามผัวไม่ทันเลยอ่ะ
ผู้ชายมีกิ๊กเลิกเลยค่ะเลิกจะบอกคนอื่นตลอดแต่พอตัวเองโดนจริงก็เลิกไม่ได้
แล้วตัวเอง
อืม
ก็ทนแล้วทนอีกทนแล้วทนอีก
เฮ้ยแต่ละคนมี character ที่เผ็ดจัดจ้านมากอายิบละหนู
ยิบไม่อยากไม่กล้าพูดถึง
ไม่แต่เมื่อกี้นะพูดตรงนะดูตัวอย่างนะ
พูดเถ
ถอดเสื้อถอดแสงโชว์ตลอดเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยตัวอย่างอ่ะ
ไม่คือตอนเนี้ยพอมากับเขาอะคือเขาก็จะดูมีเรื่องราวของตัวเอง อย่างคนเนี้ยเขาก็จะเป็นเหมือนแบบทีมเมียหลวง strong มากเขาจะมีทีมของเขาแน่นอนเพราะว่าเหมือนแบบ
เออ
คนที่แบบอุ้ยผู้ชายไปมีกิ๊กนอกใจก็จะแบบ support เขา
จ้า
แต่เราดูบทเราแล้วต้องไม่มีใคร support เรา
ทำไมหรอ
ทีมเมียน้อยตัวเต็มๆมา
นี่ที่แม่น้อย
เพราะเราไปแย่งเขาแบบ
โอ้ดีสิหนู
อันนี้ตัวอย่างเมียหลวง อันนี้ตัวอย่างเมียน้อย
ใช่ค่ะก็
คือเมียน้อยเต็มตัวเลยเหรอในเรื่องอ่ะ
มันคือเราไม่ได้เล่นเป็นเมียน้อยแล้วค่ะ คือจริงๆเราเออเรายิปซีจะเล่นกับพี่กัปตันกับพี่แป้งออนจิลา
เออ
ซึ่งสองคนนี้จะเป็นเหมือนคู่รักที่เพิ่งแต่งงานกันมา
เข้าใหม่ปลามัน
เข้าใหม่ปลามัน แล้วก็ชีวิตรักสวยงามมุ้งมิ้งอะไรอย่างนี้อยู่ค่ะ เราก็ไม่ได้ชอบพี่ตาลด้วย แต่ทีนี้เหมือนรู้สึกไม่ถูกชะตา
ไม่ถูกชะตากับ
คือเราเหมือนแบบไม่ถูกชะตากับเรา เรารู้สึกเจอเขาแล้วแบบไม่ถูกชะตากับเขา เราย้ายมาทำงาน แต่เราเป็นเหมือนแบบเรามาเป็นบอสเขา
อืม
คือมาเป็นเจ้านายเขา
เออ
แล้วเขาก็เป็นพนักงานเหมือนสมมติในบริษัทเนี่ยเขาก็จะเป็นพนักงานแบบเด่นคือเก่ง เขาก็จะมีอีโก้ของเขา
อืม
เราก็เหมือนแบบจบนอกมาแล้วฉันมาเป็นเจ้านายเธออะไรอย่างเงี้ยฉันก็ไม่ยอมเหมือนกัน
อืม
เออ
ก็เป็นพวกมีปมเหมือนพวกแบบไม่ได้ฉันอยากได้อะไรต้องได้และฉันต้องชนะทุกอย่าง
เออ มันท้าทายดีนะอะไรที่มันดูยากๆอะเนาะ
ก็เลยแย่งแต่มันมันแซบตรงที่ว่า คือพี่แป้งก็เป็นเมียที่ไม่ธรรมดา
ก็ไม่ยอม
อืม
ใช่คือนางก็ strong
ไม่ใช่นั่งนั่งอยู่บ้านดีดตีตีตีตะละนาดไม่ใช่ไม่เรียบร้อย
ไม่ไม่ใช่ แน่นอนก็จะมีเหมือนแบบ battle กันตลอดเวลา
เนี่ยแหละ เรื่องที่สังคมไทยอยากรู้ เพราะบางทีเนี่ยเมียหลวงที่แบบอ่อนช้อยอยู่บ้านโดนแต่เมียน้อยตบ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 มันก็มีเยอะแล้วอะ
ไม่ใช่แล้วจริง
ยุคนี้ไม่มีใครยอมเมียน้อยแล้วค่ะ
เออ
เราต้องสู้
เอ๊ะเธอมองฉันทำไมกวาง
ไม่เอาตรงๆนะชอบมากเลย
ทีเมียน้อยนี่ก็ทีมเมียน้อยใช่ไหม
เออ
เขาต้องเป็นเขาต้องเป็นผู้จัดการของจียอนแล้วจียอนเนี่ยเป็นกิ๊กแฟนหนูใน
เออ
เขาอยู่ทีมเมีย
อ่ะหนูเป็นคนชั่วนี่ค่ะมาตูม
ตูนเป็นคนอยู่เบื้องหลังทุกอย่างในการทำให้ครอบครัวเขาแตกแยก
อุ๊ย
ในเรื่องนี้
เหมือนเอาชีวิตจริงมาตูมมาเล่นเลย
ไม่ใช่ชีวิตจริง
อ๋ออ๋อโทษโทษ
ชีวิตจริงไม่ใช่แบบนั้นพี่ปู
อ๋อโอเคโอเค
เรามาพูดถึงผู้กำกับพี่ตูนของเราบ้างดีกว่า เป็นไงคะได้ร่วมงานกับพี่ตูนแล้ว
โอ้ยพี่ตูนคือ
เรื่องเรื่องนี่เราเรื่องที่สองแล้วเนาะ
ยิบเล่นกับพี่ตูนสองเรื่อง
เออเป็นไงบ้างยิบ
ค่ะ ก็อ่ะจริงๆเสน่หาข้ามเส้นอะถ่ายก่อน
อืม
ก็คือเจอพี่ตูนครั้งแรกค่ะ ก็เลยแบบตอนแรกก็งงงงไปหมด เพราะว่ามันเหมือนกับไม่ไม่เคยทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอไปเริ่มสักพักหนึ่งก็จะเหมือนกับเขาก็จะชัดเจนว่าเออเนี่ยพี่อยากได้อย่างนี้นะอะไรก็สื่อสารกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ดูนะคะน้องกวาง
พี่ตูนเขางานละเอียดค่ะ
ค่ะพี่เชื่อค่ะ
ใช้คำว่างานละเอียดค่ะแต่
งานละเอียด
ทิ้งท้ายสิงานละเอียดค่ะ
งานละเอียดเก็บทุกเม็ดคือไม่ปล่อยผ่าน แต่คือข้อดีคือพองานของเรามันดีสำหรับเราไง
อืม
เพราะฉะนั้นพี่ตูนเขาจะไม่ปล่อยอะไรไม่ได้ไม่ได้อย่างฉากง่ายๆสั้นๆ
ใช่
เก็บเผื่อเอาเผื่อเอาใหญ่
ทุกอัน สำคัญ
เอาเลยกวางเอาเลยเอาเลย
สำคัญ
เออ
ก็คือพี่ตูนทำเป็นคนค่อย ๆทำงานประมาณแบบครึ่งวันได้สองซีนอะไรเงี้ย
เดี๋ยวก่อน
แต่ดีแต่ดีแต่ดี
ไอ้นะครึ่งวันที่สองซีน
มันถ่ายหนังเนาะ
เออเหมือนถ่ายหนังงาน
แต่ว่าเราสองซีนนั้นเป็นสองซีนใหญ่ที่นักแสดงเยอะไงกวางเดี๋ยวไม่รอด
พี่พยายามช่วยเลยเนี่ย
ไม่ไม่
เพราะว่าภาพสวยอ่ะ
ภาพสวยจริงๆ พี่บีล่ะคะ
มันจะเป็นแนวหนังนิดนึง ก็คือเรื่องร่วมงานกับพี่ตูนสองเรื่องแล้วเหมือนกันแต่ว่าเรื่องเนี้ยก็แรก
อืม
ๆ ก็งงๆนิดนึงเพราะว่าการถ่ายทำจะไม่เหมือนละครปกติ
มันมันแปลกจากการถ่ายละครทั่วไป
แปลกค่ะ มันจะแบบออกแนว realistic นิดนึงอะ
ค่ะ
เหมือนชีวิตจริง ๆ เราไม่ต้องรอกล้องเล่นไปเลยให้มัน flow ไปเลย
อืม
แต่พอเรื่องนี้นะเอาพูดถึงว่าเกิดสมมติว่าเราเป็นแบบว่ามีมีสามีอยู่แล้วแต่สามีไม่ยอมดูแลไม่ทำการบ้านเราก็ไปมีแฟนเด็ก บทเรื่องนี้มันก็ยังก็คือฉีกกับเรื่องอื่นไปหลายเรื่อง
อืม
แล้วพอได้รับบทเงี้ยเป็นไงบ้างคะ
ชอบค่ะ
สนุกสนานเนาะ
เออแต่ก็ดูเพลินนะคะ
ก็เป็นอีก feel หนึ่ง
พี่วีเขา enjoy
พี่วีชอบเลย
ก็ดูเอกสิเอกอะแซบแซบลืมเลยอะ
ทั้งเอกทั้งพี่เอ็มอ่ะ
เออ
ทั้งได้หมดเลยอ่ะ ดีมากอีฉัตร
ก็รุ่นนี้ก็ชอบเด็กแล้วค่ะ
แล้วนิวเป็น แล้วนิวเป็นแฟนใครหนูเหรอ
นิวเป็นแฟนของ
นี่
นี่
นิวชัย
กวาง
หน้าเด่นเหมือนกัน
พล
แล้วแล้วนางถอดเสื้อทั้ง
อามี
ก็นั่นไง
เรื่องแต่ไม่ได้สอดเสื้อแล้วอยู่กับเมียไง
อยู่กับ
อยู่คนอื่น
ไปถอดอยู่กับคนอื่นคือเมียเนี่ยแทบจะไม่ได้
อ่า
love scene กับนางเลย
คือคือเมียคือไม่ได้เห็นซิก
เออ
ไม่ได้เห็น
แพคผัวเลย
อ๋อเดี๋ยวก่อนมีบ่นมีบ่นเหมือนกัน
ไม่ได้มีโอกาสเห็น
บ่นว่า
ว่าไม่มี love scene กับแฟนเลยแต่ทุกคนอาจจะมี
อ๋อ
love scene กับแบบกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
คือคือคนอื่นนะเขาจะมี love scene กันอันนี้ก็มีเมามันีมากพี่
ม
โอ้โหเชื่อสิ
กัปตัน ใช่อันนี้
ก็เห็นถอดเสื้อกันคุมเมื่อกี้
อันนี้ก็มี
ใช่
เนี่ย
พี่บีก็มี love scene กับกับกับ
เผ็ดเผ็ดไหม
กับเอก
เอกเพจเพจ
พี่บีเผ็ดไหมเผ็ดเผ็ดไหม
เพจ
โอ้แต่แล้ว
มีนองนงนงนวดมีนวดต้นคอกันอะไรกัน
แล้วแบบ
ฉัน
เออ
ผู้หญิง
ก็ไม่พลาดฉันต้องดูอ่ะ
เล่นแล้วก็รู้สึกอิน
ผู้หญิงทุกคนโดนหมดจียอนก็ love scene
ยกเว้น
โอ้ยจียอนนี่เยอะมาก
พี่ฟางก็ love scene กับนิวชัยพลจียอนนี่ก็เยอะมากกับนิวชัยพลอะไร
จียอนเยอะมาก
อุ้ยหล่อจี
เงี้ยใช
จียอนฉีกบท่ฉีกบทบาท
นอนจะคุ้มสิ
ใช่หนูเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ไม่มี
มาก
love scene
ใส
ในเรื่องแล้วคือแบบไหนเจอพี่คนเขียนบทพี่คะบทลืมหรือเปล่าลืมหนูหรือเปล่า
อ๋อ
คนเขียนบทต้องไม่ชอบให้เราหรือเปล่าไม่ให้เราเข้าซีนกับผู้ชายเลยอ่ะ
อะไรเงี้ย
หนูไม่ต้องเครียดค่ะพี่ก็ไม่มี
หนูว่าเกิดผู้กำกับจะเขียนคือหนูต้องไปซื้อนะ
ซื้ออะไร
ซื้อบริการไงคะหนู
ไม่ได้
เพราะหนูจัดแจงทุกอย่างทุกเรื่องเลยอ่ะ
นักแสดงร่วมมีใครเยอะเนี่ยเมื่อกี้บอกมีนิวมีพี่กัปตัน
มีฟา
ใช่ค่ะ
มีฟางมีพี่เอมีพี่แป้งออนจิลาเป็นยังไงบ้างได้ร่วมงานกับแต่ละคนแล้วเนี่ยเป็น
งพี่เอ็ม มีเอ
ไม่เคยเจอกันเลย
เอา
ไม่เคย
ใช่ไหมเอาเจอกัน
จะเอา
เจอ
ซีนเดียวจำได้
จะแบ่งกันเป็น part part
อ่า
ใช
ใช่
มากกว่าใช่
ใช
ค่ะ
ไหม่
่
แต่ละคนก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในเหมือนแบบเส้นและเรื่องราว
คู่ใครคู่มัน
ใช
ของตัวเองแต่ก็จะมี่มาเจอกันบ้างนะคะ
อื
มีบ้าง
มอ๋อคือแบบว่าเป็นแบบว่าสาวแม่บ้านมานั่งเมาท์มอยกันก็
ใช่อัน
ใช
มี
นี้อันนี้จะเป็นแก๊ง่แม่บ้านกับพี่แป้งอีกคนหนึ่งเราแก๊งแม่บ้าน
แข่งเดียวกัน
แก๊งแม่บ้าน
เราเป็นแกง
หารือกัน
เดียวกันปรึกษาหารือเรื่องเรื่อง
แกง Dream Girls เนอะ
อ๋อ
สามีเรื่องผัวผัวเมียเมียอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งเมากัน
เอาตรงป่ะ คือเนื้อเนื้อเรื่องเนื้อเส้นอ่ะมันดูอินเตอร์มากเลยเนาะมันไม่ใช่ละคร
ใช่
ใช
ไทยสมัยโบ่ราณอ่ะ
ใช่
ใช่ เออ
เนี่ยมันดูฝรั่งมากเลยอ่ะดูเป็นซีรีส์เมืองนอกอ่ะ
ใช่จริงๆมันดูเป็นซีรีส์
มันก็คือเหมือนเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นในสังคม
เนาะ
อืมอืม
จริงๆอะไรเงี้ยแม่บ้านปรึกษาหารือกันแล้วก็ปรึกษาเรื่องสามีเรื่องอะไร
ใช่ค่ะ ปรึกษา ใช่
มันแซ่บ
อย่างเงี้ย
ก็คือมานั่งเมาเรื่อง
มากเลย
มานั่งเมา
สามีตัวเองว่า
ใช
แล้วแล้วก็
ของเออ
่
หาทางออกว่าควรจะทำยังไงดีนู่นนี่นั่นอันนี้เขาจะเป็นสายปลอบประโลม
อืม อย่าเลยใจเย็นๆเออ
ใจเย็นๆอันนี้ก็เลิกเลยค่ะเลิกเลิก
สายลุยสาย
อ๋อ
เลิก
เลยตรง
ลุย
สายลุยอะไรอย่างเงี้ย
สายลุย
แต่ตัวเองก็ก็ดูแลผัวตัวเองไม่ได้เลยเหมือนกัน
อืมพอถึงจุดจริงๆก็โอ้น้ำตาแตกไม่
ไม่ได้เอาตัวเองไม่รอด
เอออุ้ยฉันรู้สึกผิดที่ทำลายเธอไว้เยอะมากเลยในเรื่องอ่ะ
ได้เหมือนกัน ควร
พอมาเห็นพอมาเห็นอีกมุมหนึ่งที่เราไม่รู้ไง
ใช่
เออ
เพราะเวลาเราเข้าฉากเราไม่เคยศึกษาบทเขาแล้วก็ศึกษาให้ของเราเราจะไม่รอดอยู่แล้ว
คือหนูก็จะยุแยงเขาแย่งผัวตลอดเวลาใช่ไหม
ไม่ได้ยุแยงมาทำเลยทำแล้วอัดคลิปส่งไปให้เขาดูด้วย
ได้ข่าวว่าบทก็อ่านหน้าเซตตลอดเลยนะ
ใจเย็นกว่า
โอ้ยทำไมมีการทำร้ายกันเองเกิด
ใจเย็น ใจเย็นกว่า
เออเออตายละเรื่องราวเผ็ดร้อนมากอ่ะเดี๋ยวขอเบรกแบบหนึ่งชั่วคือจะให้อยู่ทั้งชั่วโมงเลยตั้งแต่ตรงนี้
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นพี่มาตูมอยู่มีอะไรมาก
ได้
เป็นต้นไปจะอยู่จนจบ
ดีค่ะ
จริงเหรอ
รายการเลยดีกว่านะ
ได้
อันนี้คือจริงจริงใช่ไหมคะ
ฮะ ให้จริงๆพูดจริงๆอ่ะเห็นว่าตุ้มเป็นคนตลกตอแหลเหรอคะหนู
จริงๆค่ะจริงๆอ้าวกวางนี่ไม่จบใช่ป่ะเดี๋ยวตบอีกรอบนะ
อ่ะ
หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เบรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมากับนี่ฮาวหล่อนักแสดงเสน่หาข้ามเส้น
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ให้อยู่ยาวจริงๆพูดเลย
อ๋อนึกว่าเบรกเดียว
ดีค่ะพรุ่งนี้จะออนแล้ว
สอง อ๋อพรุ่งนี้เหรอพี่
จะได้แบบ
พรุ่งนี้สิบสามกรกฎาคม
พรุ่งนี้ค่ะ
อ้าว
โอ้
ค่ะ
นึกว่าสิบหก
โลด
สิบสาม
จำไม่ได้ อุ้ยพรุ่งนี้จะออน